ซึ้งมาก พุฒจุ๋ย อวยพรวันเกิด น้องปีใหม่ ขอให้เติบโตแข็งแรง เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของแอฟทักษอร กับสงกรานต์เตชะณรงค์อีกด้วย ที่เผลอแป๊บเดียว ลูกสาวคนนี้ก็อายุครบ เก้า ขวบแล้ว ซึ่งหนึ่งในครอบครัวที่สนิทสนมกับน้องปีใหม่ อย่างพุฒจุ๋ย ก็ไม่พลาด อวยพรวันเกิดหลานรัก โดยเขียนอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday หนูปี หลานรักของน้าพุฒน้าจุ๋ยนะคะ หนูปีเป็นเด็กที่สดใสร่าเริง เก่งและเป็นเด็กดีมากๆอยู่แล้ว พวกเราก็ขออวยพรให้หลานรัก เติบโตอย่างแข็งแรง ทั้งกายและใจ ในทุกๆปี น้าพุฒน้าจุ๋ยจะคอย support หนูปี แบบนี้ตลอดไปนะคะ น้าพุฒน้าจุ๋ย น้องพีเจ รักมากๆเลยนะ แอดแอฟทักษอร ปอลอ รูปวันเกิดคุณแม่ แต่ลงวันเกิดคุณลูกนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ